Un shuka i taka un shakata amo un shuka i taka un shakata amo un shuka i taka un shakata amo un shuka i taka un shakata amo.
สวัสดีครับ ผมชื่อเอก ผมเป็นช่างแอร์ครับ วันๆผมก็อยู่แต่กับแอร์ ไม่เคยได้ออกไปไหน เพราะส่วนมาก ลูกน้องผมออกไปซ่อมแทนครับ เพราะผมต้องดูงานเช็คงานที่ร้าน ผมมีแฟนแล้วครับ แฟนผมชื่อแอน พวกลูกน้องก็จะเรียกเธอเจ๊แอน เจ๊แอน แอนแฟนผมก็มักจะออกไปคุมงานลูกน้อง เพื่อความเรียบร้อยครับ และสร้างความมั่นใจให้ลูกค้า ผมก็มีหึงบ้างครับ เพราะแอนเธอหน้าตาดี หุ่นดีครับ ผมให้เธอศัลยกรรมทุกอย่าง หน้าอกเธอก็ทำ ผมตามใจเธอมาก จึงหวงเธอเป็นธรรมดาครับ แต่เราทั้งสองก็ยังไม่มีลูกกันนะครับ เราขอใช้ชีวิตแบบนี้ไปก่อน เราชอบดื่มชอบเที่ยวกันทั้งคู่ เราจึงไปดื่มไปเที่ยวบ่อย และพาลูกน้องไปด้วยครับ แล้วมีอยู่คืนหนึ่ง แอนโทรหาผม ช่วงประมาณทุ่มหนึ่ง เธอบอกว่าวันนี้เธอเหนื่อยมาก ยังไม่เสร็จงาน เพราะไปหลายที่ครับ เธอจึงขอให้ผมพาไปเที่ยว และบอกให้ผมปิดร้านรอ ในระหว่างที่ผมปิดร้าน ได้มีลูกค้ามาซื้อแอร์ครับ ซึ่งร้านผมก็มีแต่มือสอง ผมจึงเช็คให้ลูกค้ามั่นใจครับ และพอเช็คเสร็จ ผมก็ไปติดตั้งให้ลูกค้าเอง เพราะลูกน้องผมก็อยู่กับแอนหมด ผมจึงโทรบอกแอนว่าผมติดลูกค้า ให้แอนกลับไปอาบน้ำรอเลย แต่แอนบอกว่า หิวแล้ว จะขอไปนั่งดื่มและสั่งอะไรกินก่อน ผมจึงตอบตกลงไป พอผมไปถึงบ้านลูกค้า ผมก็เจอแอร์ที่ใหม่กว่า ติดอยู่ทุกห้อง จะมีก็แค่ห้องเก็บของที่ไม่มีแอร์ ลูกค้าจึงบอกผมว่า เอาแอร์ไปเก็บไว้ที่ห้องเก็บของก่อน วันหลังค่อยมาติด ผมก็ทำตามที่เธอบอกครับ และเก็บเงินค่าแอร์กับเธอ เธอได้ยื่นนามบัตรให้ผม และบอกว่า คืนนี้กลับมาหาเธอนะ เธอจะรอ ผมก็ได้แต่ยืนงง และยิ้มให้เธอ โดยที่ไม่พูดอะไรครับ และโทรศัพท์ผมก็ดังขึ้น แอนโทรหาผมครับ และได้บอกว่าไปรอที่ร้านแล้ว ผมจึงรีบกลับบ้านไปอาบน้ำทันที และตามเธอไปครับ พอไปถึงก็มีลูกน้องผม2คนและแอนที่กำลังนั่งดื่มกันอยู่ ผมก็เดินเข้าไปที่โต๊ะทันทีครับ จู่ๆแอนก็เดินไปรับโทรศัพท์ข้างนอก และเดินเข้ามาพร้อมกับชายวัยกลางคน ก็น่าจะมีอายุกว่าผมนะครับ และแอนได้แนะนำให้ผมรู้จัก เขาคือเจ้าของบ้านที่แอนไปติดตั้งแอร์ครับ แต่ผมก็ยังสงสัยว่าทำไมถึงมากับแฟนผม ผมจึงถามลูกน้องผม จึงได้ความมาว่า เขาตั้งใจจะมาเลี้ยงตอบแทนที่ไปติดแอร์ให้ ผมก็เลยไม่คิดอะไร และพอตกดึก พวกเราก็เริ่มเมากันครับ ขับรถกันไม่ไหว เนื่องจากพวกเราเหนื่อยจากติดแอร์กัน เราจึงจอดรถไว้ที่ร้านและจะนั่งแท็กซี่กลับ แต่ชายคนนั้นอาสาไปส่ง ผมก็ตอบตกลงครับ เพราะเรานั่งดื่มและคุยกันถูกคอ ผมจึงให้ไปส่ง แล้วพอมาถึงบ้าน ผมก็ชวนมาดื่มต่อในบ้าน อย่างที่บอกไปครับ ผมและแอนชอบดื่มกันมาก ชายคนนั้นก็ไม่ปฏิเสธครับ เข้ามานั่งดื่มกับผมและแอน ส่วนลูกน้องผมให้ไปพักผ่อนก่อน แล้วจู่ๆผมดันหลับครับ ดื่มต่อไม่ไหว ชายคนนั้นและแอนประคองผมเข้ามาในห้อง ผมก็ได้ยินแว่วๆครับ ว่าแอนขอเปลี่ยนชุดก่อน สงสัยจะเปลี่ยนชุดมานอน แต่ไม่เป็นแบบที่ผมคิด แอนใส่ชุดนอนไปนั่งดื่มต่อครับ ไม่ได้ใส่ชุดชั้นในเลย มีแค่ชุดคลุมบางๆ ผมเห็นท่าไม่ดี จึงไปล้างหน้าให้หายเมา พอผมแง้มประตูออกมา เจอแอนและลูกน้องกับชายคนนั้น รวมเป็น4คนครับ กำลังเริงรักกับแฟนผมที่ผมเฝ้าห่วงมาตลอด ที่แท้คือคนใกล้ตัวนี่เอง แต่ผมยังไม่ออกไปนะครับ ผมดันอยากแอบดูต่อ มันทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้น ผมนึกขึ้นได้ว่า มีลูกค้าให้นามบัตรผมไว้ ผมจึงโทรหาเธอ และได้แอบออกทางหน้าต่างเพื่อไปหาเธอครับ พอผมไปถึง ผมจึงถามเธอว่า เธอสามารถนอนกับผมได้ไหม ผมถามไปตรงๆ เธอก็ไม่ปฏิเสธครับ และจูงมือผมเข้าบ้าน พาผมไปนั่งที่โซฟา ฉากคล้ายๆบ้านผมเลยครับ แล้วเธอก็ผลักผม และจัดการกับเสื้อผ้าผมทันที ผมก็มีแปลกใจนะครับ ว่าทำไมมันเหมาะเจาะอะไรขนาดนี้ แต่อารมณ์ผมคือไม่อยากสงสัยแล้ว ผมอยากจะสนุกกับเธอเต็มที่แล้ว ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่อะไรเลย ส่วนเธอใส่ชุดนอนอยู่ครับ แล้วผมก็รีบจัดการกับชุดเธอทันที และจับเจ้าน้องชายของผม สอดใส่เธอทันทีครับ เพราะผมรู้สึกตื่นเต้น ตั้งแต่ผมแอบดูแอนกับลูกน้องที่บ้านแล้ว พอผมทำภารกิจเสร็จก็มีโทรศัพท์เข้ามา แอนโทรหาผมครับ คำแรกที่แอนถามผม พี่เอกสนุกไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะ เรื่องทั้งหมดนี้ แอนวางแผนเองค่ะ ผมจึงตอบกลับไปว่า ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากๆเลยแอน แต่ไม่คิดว่านี่คือแผนของแอน แอนจึงบอกผมว่า แอนเสียวมากค่ะพี่เอก แอนเมา และอยากโดนลูกน้องพี่เอกกระแทกแรงๆบ้างค่ะ เลยวางแผนนี้ขึ้นมา พี่เอกโกรธแอนไหมคะ ผมจึงตอบว่า ไม่โกรธจ้ะ พี่ชอบน้องคนนี้ ถึงใจมากจ้ะ เด้งรับพี่ทุกแบบ แบบไม่บ่นเลยจ้ะ ส่วนแอนก็เจองูเหลือมแก่ค่ะ โดนไปหลายท่าเลยค่ะ ระบมไปหมดแล้วค่ะ แสบดีค่ะพี่เอก ส่วนลูกน้องพี่ ทั้งจับทั้งเค้น ส่วนบนแอน จนแอนทนไม่ไหวเลยล่ะค่ะ แอนก็เลยใช้มือทั้งสองข้างของแอน ช่วยลูกน้องพี่เอกไปสองคนค่ะ ผมจึงบอกแอนว่า ดีแล้วจ้ะแอน รู้จักแบ่งปันความสุข เนื้อหาที่ผมเล่ามา ถูกสร้างมาเพื่อความสนุกตื่นเต้นนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.